สวัสดีค่ะ เมนูบ้านๆคลิปนี้จะพามาทำ ผัดบวบงูใส่หมูนะคะอันดับแรกก็ใส่พริกกระเทียมลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดให้พริกกับกระเทียมของเราหอมฉุยเลยค่ะ แล้วก็ใส่หมูลงไป จากนั้นก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันจ้า ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูของเราจะสุกนะคะ เมนูกับข้าวบ้านๆทำง่ายๆมีประโยชน์ค่ะ วัตถุดิบหาได้ง่ายตามบ้านเรา ตอนนี้หมูของเราก็ เริ่มจะสุกได้ที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่บวบงูที่เรา หั่นเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ กระทะแห้งเราก็เติมน้ำสะอาดเหยาะลงไปนิดหน่อยได้ค่ะ ผัดให้เนื้อหมูแล้วก็บวบงูของเรา เข้ากันก่อนนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมของเราเริ่มจะเข้ากันแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ น้ำสะอาด เติมลงไปนิดหน่อย พอให้ มีน้ำคลุกคลิก เราก็รอให้บวบงูของเราสุกก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ปรุงรส น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยจ้ะ ซอสหอยนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ เหยาะลงไปนิดหน่อย หลังจากนั้นก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะ รอให้บวบงูของเราสุก แล้วเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอให้บวบงูของเราสุกก่อน จากนั้นใส่ใบมะกรูดฉีกค่ะ เพิ่มความหอมนิดหน่อย ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเลย แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยพริกแดงซอยนะคะ แล้วก็มีลูกโดดใส่นิดหน่อย ใส่ตามชอบเลยค่ะ ขั้นตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิมรสอร่อยตามชอบแล้ว แล้วก็จัดเสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บวบของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วเราจะมาจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จัดเสิร์ฟใส่จานเลย ร้อนๆเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากค่ะ มีพริกน้ำปลานิดหน่อย เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆ กับข้าวบ้านๆ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ เราไปกินข้าวกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ